ร้องไห้กลัวแม่ตาย <laughs> หรือวันนี้ก็จะร้องไห้ไม่ต้องร้องนะคะ แม่ไม่ได้เป็นอะไร เออสิ อันดาเป็นคนขี้สงสารนะอันดาเนี่ย อะไรนิดหน่อยก็ร้องไห้ กลัวแม่ บอกร้องไห้ทำไมลูกกลัวแม่ตายเขาบอก <laughs> สงสาร ไหนเลิกโรงเรียนแล้วทำยังไงคะลูก
สวัสดีแม่
<laughs> คิดถึงแม่ไหมลูก เมื่อแม่ไม่สบาย <laughs> เลิกโรงเรียนปุ๊บมาหาแม่เลย นี่มานี่ ไม่มาหาแม่นี่ คิดถึงไหมคะ คุณครูทำอะไรให้กินคะวันนี้ คนหล่อๆ หันหน้ามากล้องดิ หันหน้ามากล้องดิ เป็นไงคะวันนี้ไปโรงเรียนสนุกไหมคะ อันดา เพื่อนเยอะไหมคะ เป็นอะไรคะลูก เป็นห่วงแม่เหรอ แม่ไม่สบาย เป็นห่วงแม่เหรอคะ คนเก่งของแม่ แม่ไม่ได้เป็นอะไร ร้องไห้ เมื่อวานก็ร้องไห้กลัวแม่ตาย <laughs> หรือวันนี้ก็จะร้องไห้ไม่ต้องร้องนะคะ แม่ไม่ได้เป็นอะไร เออสิ อันดาเป็นคนขี้สงสารนะอันดาเนี่ย อะไรนิดหน่อยก็ร้องไห้ กลัวแม่ บอกร้องไห้ทำไมลูกกลัวแม่ตายเขาบอก <laughs> สงสารแม่ แม่ไม่เป็นอะไรค่ะ แม่ก็อยู่กับน้องอันดานี่แหละนะลูกนะ คนเก่งของแม่ เลิกโรงเรียนมา มาหาแม่เลย พ่อซื้ออะไรมาให้คะ
แฮมเบอร์เกอร์
อ๋อ ซื้อมากี่อันคะ อร่อยไหมคะ
สอง อร่อยมาก
คือมันไม่ใช่ซานตาคลอส
ก็โทรไปบอกพ่อเขาซื้อแฮมเบอร์เกอร์มาให้ กินให้หมดนะคะ
ไม่เลยโอ้โหจบเลยใช่ไม่เป็นไรแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แม่บอกว่าแม่ไม่สบายให้ไปนอนกับย่าก็ไม่ไป เป็นห่วงแม่
ระหว่างแมงมุมกับงู
ไปนอนกับแม่ได้ เอยไปนอนกับย่าได้ไหมตอนเย็นอะ
งูคือมันแบบว่ามันแบบ
อันดา
อย่างเงี้ยคือมัน
ไปไหมคะ
อย่างเงี้ยคือมันเลื้อยอะแต่ spider
จะเป็นฮักแม่ได้ อยากนอนใกล้ บอกว่าบ่ให้นอนใกล้ปานใดก็ได้
บ่ฮักแม่
นอน
อยากให้แม่กอด
อยู่ในร้านตรงนี้ เป็นปั๊มที่อยู่ระหว่าง
บ่อยากให้แม่ตาย
โอ้ย แม่บ่ตายดอก แม่บ่ได้เป็นอีหยัง
แม่อยากให้แม่อยู่นำมันดา
มันเปลี่ยวซะเหลือเกิน อ่ะ คุยกับแคท หน้าตาทรงผมนี่คือตั้งใจ